สวัสดีครับผมซัน SCFilmCrew นะครับ คุณคิดว่ารถของผู้นำต้องมีคุณสมบัติอย่างไรครับ สำหรับผมมันต้องแรงครับ ดีไซน์ต้องสวย ช่วงล่างต้องดี และคุณสามารถหาทั้งหมดนั้นครับ ได้ใน Toyota Fortuner Legender ครับ การที่คุณจะเป็นรถของผู้นำ คุณก็ต้องให้ความปลอดภัยมาใช่ไหมครับ และคันนี้ครับมาพร้อมกับระบบ Lane Departure Warning ครับและพร้อมกับดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วย นอกจากนั้นนะครับรถคันนี้ยังให้ระบบ Adaptive Cruise Control มาที่เราจับรถคันหน้านะครับและแปรผันความเร็วตามรถคันหน้าได้เลยอย่างนี้ เจอรถคันหน้าชะลอลงมาครับถึงความเร็วตั้งอยู่ที่ 70 ก็ตาม ตอนนี้รถคันหน้าชะลอเราก็ชะลอนะครับถ้าเราเปลี่ยนเลน มันก็จะเร่งออกไปนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่รถคันนี้นะครับไม่ให้ ระบบ Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งมาให้ ถึงมันจะเป็นรถที่ราคาแพงที่สุดของโตโยต้านะครับเขาก็ยังจับไว้อย่างเหนียวแน่นอยู่กับ Corolla Altis นั่นเอง ก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายของตัว Legender นั่นเองครับ การที่จะเป็นผู้นำ คุณต้องมีหน้าตาที่โดดเด่นและแตกต่าง และ Fortuner Legender คันนี้ให้ความแตกต่างอย่างมากเลย กับชุดแต่งสีดำเงา ทั่วทั้งคัน กันชนหน้าจะเปลี่ยนเป็นทรงใหม่ ทรงของ Legender เลย มีขอบดำมาให้นะครับ ด้านบนลงไปถึงด้านล่างเลย ซึ่งสวยงามมากๆ ด้านล่างนี้นะครับจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ ที่เป็นไฟแบบ sequential ด้วยก็คือไฟวิ่งนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะครับ แล้วก็ carry style มาจากรถ Toyota เลยก็คือเป็นตัว L เยอะๆ อย่างนี้ นั่นเอง ไฟตัดหมอก LED มีมาให้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้นั่นเอง ล้อของคันนี้นะครับ ได้ล้อขนาด 20 นิ้ว เปลี่ยนมาใหม่ สวยงามมากๆ เป็น two-tone นะครับ เป็นสีเทากับสีบรอนซ์ซึ่งสวยงามมากๆ ขนาดใหญ่โตมหึมามากๆนะครับ โดดเด่นแน่ๆ เวลาอยู่บนถนนนะครับ ด้านข้างครับ อย่างที่เห็นเลย ด้านบนจะเป็นสีดำนะครับ แล้วพออยู่บนแดดเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าสีดำของ Toyota จะเป็นสีดำที่มีมุกเป็น glitter อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นมากๆ กระจกข้างเป็นสีดำเหมือนกับด้านบนนะครับ แล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ บันไดข้างเป็นสีดำปกตินะครับ มือจับเป็นมือจับโครเมียมนะครับ keyless ก็สามารถกดล็อกและ unlock ตรงนี้ได้เลยนะครับ และด้านหลังครับ ด้านหลังของคันนี้ครับก็ยังโดดเด่นและแตกต่างเหมือนเดิมนะครับ ด้วยการตกแต่งเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ ตัวโลโก้ Fortuner เป็นสีดำเงานะครับ พร้อมแถบตรงนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกัน ชุดไฟจะมีความแตกต่างจากตัวธรรมดานิดหน่อยนะครับ ตัวขอบของชุดไฟเนี่ยจะมีสีดำเงาตกแต่งมาให้นะครับ ไฟก็เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น LED นะ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ sequential เหมือนกันนะครับ ตัวรถนะครับจะมี shoulder line ที่เป็นโครเมียมมาให้เล็กน้อยนะครับ ก็ลากมาตั้งแต่กระจกมองข้างนะครับ ยาวมาถึงข้างหลังครอบเลย ก็ทำให้รถคันนี้ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับเพิ่มเติมสปอยเลอร์มาให้ ซึ่งเป็นสปอยเลอร์ที่หน้าตาสวยงามเลย แล้วก็มี roof rack หลังคามาให้นะครับ พร้อมกับ shark fin ด้านบนก็มีมาให้นั่นเอง ด้านหลังคันนี้นะครับได้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้ามา ก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่เราใส่ของไปเต็มเลย ไปดูกันว่าวิธีการพับเบาะแถวที่ 3 ขึ้นไปเป็นยังไง ไปดูกันครับ
อันนี้คือการพับเบาะ Fortuner Legender นะครับ เราต้องเอาเบาะหน้าขึ้นก่อน แล้วเราก็ดึงตรงนี้
เกี่ยวอันนี้ ฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะ
โชะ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 อีกด้านหนึ่ง โชะโชะโชะ
ไปเก็บของ
เรียบร้อย
และอันนั้นคือวิธีการพับเบาะขึ้นไปพับด้านข้างนะครับ อันนั้นก็จะเป็นอีก ข้อติหนึ่งแล้วกันที่รู้สึกว่า รถPPV ยุคนี้นะครับน่าจะเก็บเรียบไปได้แล้วไม่ต้องมาแขวนข้างๆนะครับ ก็รู้สึกว่าบางทีมัน กินพื้นที่การใส่ของที่มันสูงๆไปพอสมควรนั่นเองนะครับ ไปอยู่ไหนเนี่ยปึ๊บ ไป เราไปดูภายในกันว่าจะมีความเป็นผู้นำอย่างไรบ้าง ไป มาเราอยู่ภายในของเจ้า Fortuner Legender คันนี้แล้วครับ สตาร์ทเครื่องก่อนร้อน นี่ครับ การเซ็ตเครื่องยนต์มาใหม่ครับ กับการเดินเบาที่ต่ำลงกว่าตัวปกตินั่นเอง มาเรามาอยู่ภายในของคันนี้นะครับ Fortuner Legender ตัวท็อปที่สุดนะครับ คันนี้ได้ความหรูหรา เต็มๆนะครับ จากราคา1.8 ล้านของมันนะ คันนี้นะครับได้หุ้มหนังมาค่อนข้างเยอะ และเป็นหุ้มหนังที่นุ่มมากๆนะครับ ทั้งเบาะนะครับที่เป็นหนังมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นหุ้ม soft touch มาให้ ตรงนี้ก็ soft touch ซึ่ง บอกเลยว่าเป็น soft touch ที่นิ่มมากๆ และแถมยังมี cool box มาให้นะครับ เอาไว้เก็บน้ำจะได้เย็นๆนั่นเอง มีโลโก้ Fortuner มาให้ตรงนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว มาที่ฝั่งคนขับนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยที่ขนาดค่อนข้างอยู่ในเชิงกลางๆ ไปถึงเล็กนะครับ ก็จับถนัดมือดี มี paddle shift มาให้นะครับ พร้อมกับข้างบนเป็นคล้ายๆ ไม้ๆหน่อยอยู่ข้างบน ก็ทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ ด้านซ้ายนะครับ สามารถ control เสียง และก็สามารถเปลี่ยน track ได้ มี voice command นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดได้จากตรงนี้ วางสายรับสายได้จากฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นคล้ายๆ จอยสติ๊กเอาไว้ปรับหน้าจอ TFT ด้านหน้านะครับ หน้าจอ TFT จิ๋วๆนี่นะ โอเค แล้วก็มีปุ่ม Lane Departure Warning ครับ แล้วก็ Pre Collision Warning พอคันนี้มีให้ครบถ้วนเลยทีเดียว มีก้าน Cruise Control ให้ด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็ครบถ้วนครบครันครับ คันนี้ด้วยความที่เป็นรถครอบครัวครับ สิ่งที่ควรจะมีก็คือที่วางแก้วครับ คันนี้มีให้เยอะมากๆ ที่ประตูมีให้ 2 ที่นะครับ แล้วก็ข้างนี้ ฝั่งคนขับมีนะครับ ฝั่งคนนั่งก็มีเหมือนกัน แถมยังมีตรงนี้มาให้อีก ก็ถือว่า เอากินกันจนอิ่มน้ำอะ trim ด้านในนะครับ ก็มันจะไม่เชิงเป็นไม้ไม้ มันจะเป็นไม้สไตล์ใหม่ๆนิดนึง มี glitter นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ทำให้ดูสวยดีไม่ดูแก่นะครับ มองว่ามันดูวัยรุ่นดีเหมือนกัน แล้วก็คันนี้ครับมี wireless charging มาให้ เราสามารถครับเอาโทรศัพท์เราที่เป็นโทรศัพท์ที่รับรอง wireless charge นะครับ เข้าไป และชาร์จได้นั่นเองนะครับ แอร์ของคันนี้เป็นแอร์ฝั่งเดียว แต่มีauto มาให้ ปรับพัดลมฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิฝั่งขวานั่นเอง ใช้งานง่ายใช้งานง่ายเป็นโตโยต้าใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับ หน้าจอคันนี้ได้หน้าจอขนาด 9 นิ้ว interface ใหญ่มากๆนะครับ เป็น interface เดียวกันกับที่อยู่ใน Corolla Cross ที่เราเคยรีวิวมานะครับ Apple CarPlay Android Auto มีนะครับ สามารถต่อ Bluetooth ได้ต่อ USB ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นี่สามารถต่อได้นะครับ FM อะไรฟังได้ปกติเลย แล้วก็คันนี้นะครับยังมี T Connect ที่สามารถเชื่อมตัวรถกับโทรศัพท์เราได้ สามารถดูสถานะ สามารถเช็ครอบ service อะไรได้ครบถ้วนนะครับ อยู่ในโทรศัพท์เรานั่นเอง แต่ข้อเสียอีกเรื่องหนึ่งครับที่รู้สึกเสียดายว่าทำไม ให้มาน้อยจังนะครับ ก็คือตัวรู USB นั่นเอง ทั้งคันนะครับมองว่าข้างหน้านะ ข้างหน้ามีรู USB อยู่ 1 อันถ้วนครับ ก็ ยุคนี้แล้วอ่ะทุกคนก็น่าจะอยากชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่า ก็อาจจะต้องแบ่งๆกันนะครับ ก็ยังดีครับ คันนี้มีที่ชาร์จ USB ด้านหลัง 2 รูมาให้นะครับ คันนี้ครับก็ยังมีปลั๊กบ้านสามารถเสียบอะไรชาร์จได้ข้างหลังนะครับ ก็ ดีเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นรถครอบครัวนะ มาพูดถึงเบาะกันดีกว่า เบาะของคันนี้เนี่ยเป็นเบาะ ที่ให้ความนุ่มสบายดีนะครับ มีpiping สีขาวนะครับ two-tone มี stitching สีขาวมาให้สวยงามเลยทีเดียว เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่เสียดายมากครับ ไม่มีดันหลังมาให้ ซึ่งสำหรับผมมองว่ารถคันนี้มันจะเป็นรถที่ถูกใช้งานออกต่างจังหวัดขับในระยะทางไกลๆ มันน่าจะต้องมีที่ดันหลังมาให้มะเพราะว่ามันจะช่วยให้นั่งสบายขึ้นเต็มสรีระมากขึ้นนั่นเองนะครับ คันนี้ครับยังตอบย้ำความเป็นผู้นำนะครับด้วยการนำเครื่องเสียง 11 จุดจาก JBL มาให้เลยนะครับ เสียงดีมากๆ มี tweeter มาให้ด้านหน้านะครับ ซึ่งสวยงามเลยทีเดียวมีตรงนี้ด้วย ด้านล่างปกตินะครับ แล้วก็มีที่ฝาท้ายด้วยเยอะมากๆจริง ๆ นะครับ แล้วก็อีกสิ่งที่ให้มาอย่างดีเลยครับ ก็คือตัว กระจกนะครับ กระจกออโต้ทั้ง 4 บาน อันนี้ถือว่า แจ่มมากๆนะครับ หน้าปัดของคันนี้นะครับจะเป็นหน้าปัดอนาล็อกยังไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ ก็เป็นเข็มวัดรอบทางด้านซ้าย วัดอุณหภูมิทางด้านซ้ายนะครับ และด้านขวาเป็นวัดความเร็วและน้ำมันนั่นเอง จะมีหน้าจอ TFT ตรงกลางขนาดเล็กๆนะครับให้ แล้วก็สามารถ เลื่อนดูได้จากจอยสติ๊กที่บอกไปนะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยว่าเราจะเอาอะไรก็สามารถ ดูได้หมดเลย ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว กราฟิกก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้สิ่งที่เยี่ยมอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือมี ambient lighting มาให้ทำให้รถคันนี้เวลาขับกลางคืนแล้วดูสวยงามมากๆเลย สวยงามจริงๆนะครับ แต่ก็เสียดายนิดนึงอะว่า มีให้สีเดียว ซึ่งเป็นสีขาวอะ ก็ โอเค ยังดีที่ให้มาครับยังดี ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็รู้สึกว่ามันสวยดีนะครับ ดีมากครับ คันนี้อย่างที่บอกเป็นตัวท็อปที่สุด 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ SIGMA4 มาให้อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับ 2 High 4 High ครับ และก็ 4 Low ได้จากปุ่มตรงนี้เลย ง่ายดายครับ เป็น Shift on the fly 2 High ไป 4 High ก็สามารถปรับได้เลย Downhill Assist ก็คือช่วยลงเขาก็มีมาให้นะครับ พื้นที่แถวที่ 2 นะครับ มองว่ามันให้มาค่อนข้างโอเคนะครับ สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อีกหน่อยหนึ่งด้วยนะ แล้วก็พื้นที่แถวที่ 3 ถ้าคนตัวไม่สูงมาก อย่างผมว่านั่งได้สบายนะครับ จะบอกว่าเป็นข้อดีของการที่มีเบาะที่พับไปข้างๆก็ได้นะ คือมันสามารถปรับเอนได้ เบาะแถว 3 ปรับเอนได้นะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างคู่แข่งเนี่ยที่พับเบาะเรียบลงไปด้านล่างที่พื้นนะครับ เวลาเอาขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่สามารถปรับเอนได้ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นข้อดีของ Toyota อยู่นะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าถ้านั่งแถว 2 แถว 3 จะเป็นยังไง การขับขี่ของรถคันนี้นะครับ ถูกเซตมาอย่างพิเศษเลยกับตัว Fortuner Legender นะครับ คันนี้มาพร้อมกับช่วงล่าง Legender Style ที่ถูกปรับจูนมาให้นุ่มขึ้น ให้ขับได้ดีขึ้น และยังให้ความมั่นใจที่ดีมากๆเลย จากที่ขับมานะครับคันนี้บอกได้เลยว่านุ่มมากๆจริงๆนะครับ เป็นรถ SUV ที่ ที่บอกได้เลยว่านุ่ม คือรถคันนี้นะครับใส่ล้อขนาด 20 นิ้ว แต่ให้ความนุ่มนวลของช่วงล่างได้ดีมากๆ ทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง ช่วงล่างหน้านะครับเป็นปีกนกคู่อิสระ 2 ด้านนะครับ แล้วก็มี coil spring มาให้พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังเป็น four link พร้อม coil spring และเหล็กกันโคลงเหมือนกัน ตัว coil spring นี้ก็เป็นของ Legender เลยที่ถูกเซตมาเป็น Legender Style นั่นเองนะครับ แต่มันก็จะไม่ได้ดีถึงขั้นเป็นรถ SUV ที่จะให้ความนุ่มนวลได้ตลอดเวลา มันจะยังมี ความเป็น รถกระบะ PPV อยู่ลึกๆ แต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าคู่แข่งหลาย ๆ รุ่นมาก ๆ เลยนะครับ การซับการสะเทือนนะครับของตัวช่วงล่างชุดนี้เนี่ย ในช่วงการสะเทือนที่เป็นสะเทือนแบบลอนเล็ก ๆ อาการเด้งๆ ส่งกลับขึ้นมาอยู่ นิดหน่อยไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็น บัมใหญ่ ๆ มันเก็บได้อย่างเนียนมากๆ และถ้าเป็นลูกระนาดในหมู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเก็บได้อย่าง smooth จริง ๆ ครับ และความมั่นใจตอนในช่วงย่านความเร็วสูง เวลาลองเปลี่ยนเลนแบบเร็วๆนะ ที่ลองมาก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆ เพราะว่า ช่วงล่างเนี่ย ตอนแรกเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่มั่นใจหรือเปล่า ด้วยความที่มันนิ่มนะครับ แล้วก็ด้วยความโคลงของมัน แต่พอลองด้วยความเร็วสูงแล้วเปลี่ยนเลน มันกลับให้ความมั่นใจที่ดีมาก คันนี้นะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ variable flow fluid ให้น้ำหนักที่จะบอกว่า มีน้ำหนักพอสมควร เวลาทั้งขับในเมืองและขับด้วยความเร็วนะครับ แต่ว่าก็ยังให้ความมั่นใจที่ดีมากๆ ผมมองว่ามันให้น้ำหนักที่มากกว่าพาโดแต่ไม่ได้หนักมากเท่าตัวก่อนหน้ามัน อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องความสะดวกสบายในการใช้งานของ Fortuner Legender คันนี้กันนะครับ คันนี้เนี่ยถึงจะเป็นรถ PPV ไซส์ใหญ่นะ แต่ผมบอกว่าขับในเมืองได้ค่อนข้างง่ายเลย มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ พร้อมกับกล้อง 360 องศา ทำให้เวลาเรา navigate หรือซอกซอยในรถติดแบบเนี้ยหรือในเมืองเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ และเวลาเราเข้าซอยแคบๆ หรือเราต้องการออกจากบ้านแล้วมีรถจอดอยู่ข้างหน้า มันก็ทำได้ง่ายมากๆ เพราะว่ามีกล้อง 360 องศามาให้ทำให้เราสามารถดูได้ว่าตัวรถของเราเนี่ย มันวางอยู่ตรงไหน แล้วตัว 360 เป็น 3 มิติด้วยนะครับ ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นผู้นำ คุณก็ต้องมี power ใช่ไหมครับ คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ 2.8 ลิตร 4 สูบนะครับ เทอร์โบนั่นเอง เป็นเครื่องดีเซลนะ มีพละกำลังให้นะครับถึง 204 แรงม้า และแรงบิดอย่างล้นๆเลยครับ 500 นิวตันเมตรครับ เป็นยังไงนั้นลองครับ โอ้โห นี่แหละครับคือพละกำลังของผู้นำครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีด มี paddle shift มาให้นะครับ หรือจะบวกลบที่หัวเกียร์ก็ได้นะครับ paddle shift ก็ให้การตอบสนองที่ไม่เร็วเลยทีเดียว down shift ครับ กด แล้ว up ครับ สุดยอดจริงๆครับ และนี่แหละครับคือเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับที่ให้พละกำลังถึง 204 แรงม้าและแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรขับมันมากๆจริงๆนะครับ และคันนี้ นอกจากจะมี power แล้วเนี่ย คุณก็ยังต้องรักโลกใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณเป็น ผู้นำคันนี้ครับมีโหมดการขับขี่มาให้ถึง 3 โหมดครับ ถ้าคุณคิดอยากประหยัดครับ เข้าโหมด Eco ครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ เข้าโหมด Eco ครับ หน้าจอจะเปลี่ยนหน้าจอตรงกลางนะครับ จะเปลี่ยน กราฟิกจากสีดำๆธรรมดานะครับ ให้เป็นสีฟ้าๆหน่อยให้ดูว่าเรารักโลกนะครับ ถ้าคุณอยากกลับไปเป็นผู้นำแบบเมื่อกี้ที่มี power มีพละกำลังอย่างสูงส่งครับ กดโหมดสปอร์ตเลยครับ และ โอ้โห ขอกลับไปโหมด normal ก่อนแล้วกันครับ อันนี้ดุเดือดไปนิดหนึ่งนะครับ อ่ะเราพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์แล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้เราพูดถึงการรักโลกแล้ว คันนี้ขับได้กี่กิโลเมตรต่อลิตรครับ คันนี้ที่เราขับมานะครับ วันนี้วันที่ 2 ในการได้รถมานะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 10 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ ถือว่าไม่แย่มากนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นรถใหญ่และเราทดสอบรถกัน ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ แล้วเราก็ใช้พละกำลังของมันในการถ่ายคลิปค่อนข้างเยอะนะครับ การเร่งแซงหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็อยู่ที่ 10 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ กับ Fortuner Legender คันนี้นะครับ มาหลังที่เราเอาไปขับไปทดลองมาอย่างเต็มที่เลยครับ กับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Fortuner Legender ตัวท็อปที่สุดนะครับ ก็ บอกได้เลยครับว่าเป็นรถสำหรับผู้นำจริง ๆ นะครับ กับหน้าตาที่แตกต่างและโดดเด่นมากๆ รวมถึงช่วงล่างใหม่ที่ทำมา ถือว่าดีมากๆ เครื่องยนต์ 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร แรงสะใจมากๆ เกียร์อัตโนมัติก็ทำงานได้ดีนะครับ ออปชั่นภายในของเล่นภายในมีมาให้ครบถ้วน เทคโนโลยีครบครันนะครับ กับตัว Legender แต่งหน้าใหม่ ทาปากใหม่ทำให้มันดูหล่อเหลา ดูวัยรุ่น ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แต่ติดอยู่บางเรื่องเช่น ใบปัดน้ำฝนไม่อัตโนมัติ ที่เปิดเตะท้าย ก็เตะได้บ้างไม่ได้บ้าง Radar Cruise Control มีมาให้แต่ไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง อันนี้ก็เป็นบางเรื่องที่ Toyota Fortuner คันนี้ยังหวงออปชั่นไปหน่อยหนึ่งสำหรับผมว่านะ กับราคาที่แพงที่สุดในตลาดของ PPV แซงนำ Ford Everest ที่เดิมอยู่ที่1.7 ล้านนะครับ ก็ แล้วแต่คนจะเลือกแล้วครับว่าคุณมีตังค์1,800,000 บาท ซื้อคันนี้คุ้มไหม แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าราคา1,800,000 บาทที่จ่ายไปเนี่ยก็ได้มาพร้อมกับรถที่ขับได้ค่อนข้างดีนะครับ เครื่องยนต์ที่แรงมากๆ และของเล่นที่ครบครันมากๆ ถ้าเป็นผมนะครับ ราคา1.8 ล้านและต้องซื้อรถ SUV ที่เป็น Toyota ก็คงหนีไม่พ้น Toyota Fortuner ครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง SCfilmcrew ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ Toyota นนทบุรีที่ให้รถเรามารีวิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามพวกเราได้นะครับ ที่ IG และ Facebook นะครับ thescfilmcrew to you Graphy แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Toyota นนท์เขาด้วยนะครับ นั่นแหละครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ คันนี้มี kick sensor มาให้สำหรับเปิดท้ายรถแต่เราพยายามมาก ๆ แล้วครับ